สวัสดีครับ ช่างนัทรถบังคับซิ่งนะครับ วันนี้มีรถแต่ง ฝีมือช่างนัทมาให้ชมกันนะครับ มีทั้งรถคอกรถแต่งซิ่งรถติดเครื่องเสียง นะครับ รถติดเครื่องเสียง เปิดเพลงเชื่อมต่อบลูทูธได้เสียบ USB ได้นะครับผมจะมีค้ำ ข้างหลังรถคอกก็จะมี เป็นคอกติดเครื่องเสียงก็มีนะครับรถคอกติดเครื่องเสียงก็มีนะครับผม ล้อ ก็จะมีพวก TE สีน้ำตาลล้อเวลสี ล้อเวล6ก้านนะครับผม เป็นรถจะมีพวกเปิดประตู ใส่เบาะใส่คอนโซลใส่ วางเครื่อง ประมาณนี้ครับผม ถ้าสนใจก็ Facebook ก็ช่างนัทรถบังคับซิ่งนะครับผม แล้วก็ TikTok ก็ช่างนัทรถบังคับซิ่งนะครับผม ครับเดี๋ยวยังไงจะมีคลิปหน้าให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ